ขาไปขากลับเนาะ jet lag เนี่ยมีแน่ๆค่ะ เวลาบินไปถึงแล้วมันเปลี่ยนเวลา บินกลับถึงแล้วมันเปลี่ยนเวลา ก็จะทำให้การนอนลำบากแรกๆนี่บางทีเออหลับยากเพราะว่ามันไม่ใช่เวลาเราก็ต้องหาตัวช่วยค่ะพวกเมลาโทนินเนาะซึ่งมันก็จะมีทั้งแบบ pillow spray มีแบบเป็นสมุนไพรที่เม็ดๆกินกับน้ำหรือจะเป็นแบบเคี้ยวอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวหนึ่งที่เราเพิ่งค้นพบเจอแล้วก็ลองแล้วแบบเฮ้ยหลับดีหลับลึกก็คือตัวตัวนี้ค่ะมันจะเป็นวิตามินวิตามินช่วยหลับอ่าจะเป็นเคี้ยวๆหรือจะอมไว้ใต้ลิ้นก็ได้แต่ประมาณ สิบห้า นาทีก่อนที่เวลาที่เราคิดว่าจะหลับ เช่น เราแบบเฮ้ยวันนี้เราอยากจะหลับสักแบบสี่ทุ่มสามทุ่มสี่สิบห้าเอามาเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวเนาะหรืออมไว้ใต้ลิ้น เพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาเรื่องการนอน นอนหลับไม่สนิทตื่นมากลางดึก นอนหลับยากเอาตื่นมาแล้วไม่หลับอีก นอนกรนนอนฝัน นอนไม่เป็นเวลาแบบนี้เหมาะมากเขาชื่อ LUKKME แต่บางคนที่เขาแบบหลับยากเลยแบบประเภทนอนต้องพึ่งยานอนหลับอยู่แล้วแบบนี้อาจจะสองเม็ดนะคะ กฎก็คือกินแล้วค่อยๆ ปล่อยตัวเองให้เคลิ้มเคลิมไม่เล่นมือถือต่อ ไม่ดูซีรีส์ต่อ โอเคนะสำคัญที่สุดเลยเนี่ยนะคะ มันไม่มีสารตกค้างในร่างกายเนาะเพราะว่ามันเป็นเมลาโทนินจากธรรมชาติหมดเลย ใครหลับยากมีปัญหาเรื่องการนอน ไปกดในตะกร้าเลยค่ะ อยากไปทำงานที่แคนาดาสมัครที่ไหนดีคะพี่การ เอาต่อเนื่อง